สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีพี่ๆนักขับทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมสุดยอดนักขับ Hino Connect นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หจกกรทรัพย์ทรานสปอร์ตนะครับ เรามาอยู่กับเอ่อพี่นักขับท่านหนึ่งนะครับ ที่มีคะแนนนำโด่งนะครับในรุ่นเทรลเลอร์หรือรุ่นหัวลากนั่นเองนะครับ เรามาพบกับพี่ไก่กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าพี่ไกลเนี่ยมีเทคนิคอะไรถึงได้ขับรถคะแนนนำโด่งขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับครับเทคนิคมีไม่เยอะครับ ก็คือการขับรถที่ไม่เกินกฎหมายที่กำหนด แล้วก็ขับอ่ารอบเครื่องอ่าอยู่ในจุด safe ของรถคือจุดสีเขียวของรถครับพี่
อ๋อ
ส่วนรถก็จะ safe ของเขาเองอยู่แล้วครับ
อืม
อ่าครับผม
ครับผม
โอเคครับ แล้วเอ่อการได้อ่ามีเจ้ารถ Hino Victor นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานในชีวิตประจำวันของพี่นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ขับรถ Hino ครับผม เพราะ Hino เอ่อตัวนี้สวยมากครับ แล้วก็กำลังเขาก็ดีด้วยครับ เวลาผมไปต่างจังหวัดขึ้นเขาอะไรเนี่ยก็คือรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจครับผมที่ได้ใช้
อืม
Hino ครับ
ครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนสุดท้ายแล้วนะคะพี่ไกลมีอะไรอยากจะฝากอ่านักขับท่านอื่นอีกไหมคะ
ครับครับมีครับฝากไว้ถึงพี่ๆนะครับทุกคนนะครับ ถ้าอยากได้คะแนนนำเหมือนผมก็ให้พี่ๆ พยายามขับรถอย่าเกินกฎหมายที่กำหนดก็คือหกสิบอ่าส่วนรอบเครื่องก็ไม่เกินจุดสีเขียวของรถจุด safe ของรถคะแนนก็จะขึ้นมาอัตโนมัติครับผม แล้วก็การเข้าโค้งอะไรเนี่ยก็ ก็เบาคันเร่งก่อนเข้าทุกครั้งพยายามใช้รอบเครื่องให้สัมพันธ์กับเกียร์ได้มากที่สุดครับผม
อ
ครับ
ทีนี้
ืม
พี่ๆก็จะได้คะแนนแล้วครับ
ครับ โอเคครับ ก็การเข้าโค้งนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอ่าอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ ที่ทำให้พี่ไก่นะครับ ได้คะแนนนำโด่งอยู่นะตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเทคนิคดีๆไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในงานรับรางวัลกันอีกทีนะครับผม ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนทีมงานฮีโน่จะกลับนะครับ ผมก็มีของที่ระลึกนะครับ มาฝากให้กับพี่ไก่ครับ